ฟังแล้วสบายใจแต่คุยไม่ค่อยออก คอมันไม่มีเสียง คุยแล้วก็ไม่มีเสียง เสียงไม่ออก ตั้งอกตั้งใจทำได้อย่างนี้ ทุกปีทุกปีก็ประเสริฐแล้ว ดีมาก น่าสรรเสริญ ในความพยายามอันนี้ น่าดีใจ แต่เสียดายบางท่านบางคน บางท่านบางองค์ อธิษฐานน้อยเหลือเกิน ไหนๆเอาทั้งทีก็น่าจะให้มัน มากๆเพื่อเป็นการข่มกิเลส มันเป็นการข่มกิเลส เราอธิษฐานต่อหน้าทละกำนัน เท่ากันก็ว่า เราข่มกิเลส ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติ เราก็อธิษฐานแล้วนี่ ต่อหน้าครูบาอาจารย์ ต่อหน้าพระภิกษุสามเณรแม่ชี ผู้ประพฤติธรรม ล้วนแต่ผู้มีธรรมทั้งนั้น ถ้าฝืนไม่ประพฤติปฏิบัติ ก็มีความละอาย อันนี้จำเป็นจะต้องเอา อันนี้เรียกว่าเป็นการข่มใจ เป็นการข่มกิเลสอันนี้ดีมาก ขอให้ตั้งใจเถอะ พวกเรามีศีล เป็นหลัก มีสมาธิเป็นหลัก ประพฤติปฏิบัติกันจริงจัง ก็มีบุญมีกุศลอยู่แล้ว แต่พวกเราอาศัยอย่างอื่น ให้ช่วยให้ได้บุญได้กุศลเพิ่มอีก ก็ยิ่งน่าอนุโมทนา น่าปลื้มใจ โอ้คิดแล้วก็ ไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนเลยทีเดียว ขอให้ตั้งใจนะตั้งใจกันดีๆเรื่องบุญเรื่องกุศลพยายามอย่าประมาท เอออย่าประมาท ผู้พูดก็เช่นกัน เรื่องบุญเรื่องกุศล จะเป็นภายนอกภายในก็พยายามกัน พยายามพยายามทุกวัน ขอให้ได้บุญได้กุศล พยายามดิ้นรนทุกวัน สักเดี๋ยวก็จะขึ้นข้างบนไปเลี้ยงน้ำพระ พระท่านอิ่มน้ำท่านก็จะได้บำเพ็ญแล้ว เออ เราก็ได้บุญได้กุศลแล้วดีใจ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกัน เดือนหนึ่งได้สี่ห้าพันบาท ซื้อน้ำ แต่วันหนึ่งตกเข้าไปก็เกือบเกือบพันหรือพันบาท เดือนหนึ่งตกเยอะเหมือนกัน เขาอุตส่าห์พยายาม ดิ้นรนเพื่อถวายท่านทุกวันทุกวัน ก็ตั้งปณิธานในวันนี้ เอ่อเรียนพระเณรแล้วว่า จะขอถวายไปเรื่อยๆจนหมดชีวิต นอกพรรษาในพรรษาจะทำไปเรื่อยๆถ้าหากได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้อยู่ก็แล้วไป ถ้าได้อยู่ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆถวายท่านไปเรื่อยๆเอาบุญเอากุศลเออทำไปเรื่อยๆตลอด จนหมดชีวิตแล้วถึงจะเลิกกัน ถ้ายังมีชีวิตอยู่จะทำไปเรื่อยๆพอมองแล้วเห็นบุญเห็นกุศล เห็นได้ชัดชัดๆพอพระเณรท่านอิ่มแล้วท่านก็บำเพ็ญ ท่านอิ่มแล้วท่านก็บำเพ็ญ เราก็ได้บุญทุกวี่ทุกวันอิ่ม ทุกวัน อันนี้เพราะนั้นพวกเราก็เช่นกัน สิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลก็ต้องพยายาม พลิกแพง หาอุบายวิธีเอาให้ได้เยอะๆเอาให้ได้ เราเสียสละเมื่อเพื่อบุญเราต้องเอาบุญ เสียสละเมื่อเพื่อบุญไม่เอาบุญ มัวจะสายไปหาบาปเป็นเรื่องอะไร บาปกรรมทั้งหลายเราต้องหนี เราอย่าไปหามัน เออ เรื่องอะไร เราหนีจากบาปมา มาเพื่อประพฤติบุญ บำเพ็ญบุญ แล้วเราจะไปแสวงหาบาปไม่เอา เราต้องเอาบุญสิตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเอาบุญเอากุศลกันแล้วกันเออตั้งใจให้ดีเอาต่อจากนี้ไปก็ไปบำเพ็ญเอาคณะแม่ชีก็เข้าที่เลยพระเณรก็นิมนต์ขึ้นข้างบนครับไปฉันน้ำครับ